ครับ สวัสดี พี่น้องครับ ผม Winya พาเที่ยวนะครับเนาะ ก็ รู้สึกว่าน้ำพองลงปกติแล้วนะครับ Winya จะพูดว่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์นั้นหลายส่ำใดนะครับ เพราะว่า น้ำพองนั้น ปกติแล้วนะครับ แต่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์นั้นยังมากหรือน้อยนะครับ ก็ได้พา เอฟ ซี มา เฝ้า ระวังดูนะครับ ช่วงนี้ ฝนก็ยังตกอยู่นะฮะฝนก็ยังตกอยู่นะครับ ที่เขื่อนอุบลรัตน์นั้นฝน แถวบ้าน Winya นี่ฝนยังตกอยู่นะครับ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์นั้นจะลดลงหรือไม่มากน้อยแค่ไหนอย่างไรเนาะไปดูกัน เริ่มเห็นตัวหนังสือแล้วนะครับ เริ่มเห็นตัวหนังสือแล้วนะครับเนาะ มองเห็นตัวหนังสือแล้วนะครับเนาะ ปีนี้ Winya ว่านะครับ น่าจะน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ ก็ยังหลายคือเก่านะครับ หลายคือเก่า เนาะน้ำปีนี้บ่น้อยนะครับเบิ่ง น้ำขึ้นมาใหม่อีกเลยครับ ฝนตกว่าหันสองสามมื้อน้ำขึ้นมาใหม่อีกแล้ว ขน้ำลดลงเสียนขาบน้ำเขียวๆแม่นบ่ครับนี่เบิ่งฝั่งนี้ก็ได้เอานี่ เห็นบ่ ครับน้ำขึ้นมาใหม่อยู่นะครับฝนตกว่าหัน ฝนตกแห้งอยู่สองสามมื้อนะครับห้ามเขาพี่น้อง นะครับฝนตก ห้ามเขา คู่มืออยู่ ห้ามเขานะครับเนาะ ครับสภาพแบบนี้ เอา Winya สิพาไปเบิ่ง ว่าสปริงเวย์เขาเจ้าปิดเป็นที่เรียบร้อยไปเนาะครับเนาะ สังเกตเบิ่งเบิ่งน้ำนะครับนะพี่น้องสังเกตเบิ่งน้ำ น้ำสิเป็นสี เขียวอึมครึมเลยแสดงว่า บ่งบอกเลยว่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์นั้นไม่มีน้ำป่าลงมานะครับบ่มีน้ำป่าไหลลงมาแล้วนะครับเนาะ บ่มีน้ำห้วยหนองคลองบึงไหลลงมาหาน้ำห้วยหนองคลองบึงไหลลงมาน้ำสีสีแดงๆนั่นบ่ครับเนาะ นี่เป็นน้ำธรรมชาติของน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ปกติแล้วเด้อครับเด้อ Winya สังเกตเบิ่งนะครับเบิ่งสังเกตต้นไม้นะครับ ต้นไม้อยู่ทั้งภูไหมครับเริ่มสิปลิใบแล้วนะครับเนาะ เริ่มหมากไม้ ยังต้นดูอยู่ตรงลานอาหารตรงนั้นนะครับ ตรงนั่งชมวิวตรงนั้นนะมันดอกคูณเอ้ย ต้นดูมันมันสุกแล้วนะครับเริ่มแก่แล้วนะครับเนาะ น้ำแนมไปจะเป็นสีเขียวอือคือเลยครับบ่งบอกว่า น้ำเขื่อนอุบลรัตน์นั่น ไม่มีน้ำป่าไหลลงมาแล้วนะครับบ่มีน้ำห้วยหนองคลองบึงที่ไหลลงมาแบบดำๆนะครับเป็นน้ำใสๆแล้วนะครับนะ แปลกใจนะครับ Winya แปลกใจตรงที่ว่า ล่มล่มล่มขึ้นไหมครับ ปกติล่มจะขึ้นมาลักษณะแบบนี้ฝนสิยังบ่ทันเบิดเด้ครับแล้วมองไปขี่ฝ่ายมาขี่ฟ้า นะครับมันเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นโคนอยู่ไหม ก็บ่งบอกว่าฝนยังสิมีอีกอยู่เด้ครับเนาะ Winya คาดว่าฝนน่าสิมีอีกอยู่ นะครับเพราะว่า ลมมันพัดขึ้นมาถ้าเป็นลมหนาวนี่ ไอ้ด้านนี้ Winya หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเด้ครับ ในด้านทิศตะวันตกนะครับเนาะ เนาะลมมาทางนี้ไหมลมมาทางด้านทิศตะวันตกนะฮะลมพัดมาหา Winya นะครับ ด้านทิศเหนือทางนี้นะครับทางทิศเหนือทางนี้ ทิศตะวันออกด้านนี้เห็นไหมครับนี่พี่น้อง ทางทิศตะวันออกด้านนี้ ออกตก เหนือใต้นะครับใต้ฝั่งพี่ นะครับลมมันขึ้นมาหาเฮาแสดงว่า Winya เนาะ Winya คาดว่า ฝนอาจสิมีอยู่ครับช่วงนี้อาจสิมีฝนอยู่ นะครับเพราะอากาศมันร้อนไหมครับ อากาศบ่บ่บ่เย็นไหม คันลมลงเนาะคือลม ลมลงนี่ลงมาจากทางเหนือนะครับลมลมหนาวสิลงมาจากทางเหนือ ก็หมายถึงมาจากทางด้านทิศตะวันออกนะครับ จังซั่นสิเป็นลม ลมหนาวลงมานะครับ ลมหนาวเริ่มเยือนนะครับสิมาทางทิศเหนือทางทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เป็นลักษณะแบบนั้น นะครับแล้วพี่น้องสังเกตตรงนี้ ภูเขาเห็นไหม ภูเขาอยู่ด้านโน้นเห็นไหม เริ่มแดงนะครับ เริ่มเป็นสีแดงเริ่มแล้ว ก็บ่งบอกว่า ต้นไม้สิเริ่มปลิใบนะครับเริ่มปลิใบ เนาะเริ่มปลิใบเริ่มเอาใบ ใบเริ่มร่วงลงแล้วแม่นบ่ เริ่มร่วงก็แตก ใบใหม่เนาะครับเห็นบ่ เนาะลักษณะแบบนั้นนะครับเนาะ พี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อ Winya เด้อครับเด้อ Winya มาติดตามน้ำอุบลรัตน์ให้พี่น้องเบิ่ง กา น้ำอยู่ระดับนี้ ก็น่าสิก็สิอยู่ได้ตลอดนะครับ โอ้ Winya มาเห็นหม่องนี้ สุดยอดเลยครับนี่เห็นบ่ หม่องน้ำสิปล่อยสปริงเวย์ลงนี่เอาพี่น้องมาเบิ่ง อ่าช่วง มีน้ำสปริงเวย์ที่เขาจะปล่อยกับปิดเอาแตกต่างกันแบบใดพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันเนาะ นี่เบิ่งดู บ่มีน้ำแม้แต่เม็ดเดียวเด้ครับบ่ไหลลงไปเลยเด้ เห็นบ่นี่ เห็นไหมครับน้ำเขียวปือเลย <laughs> ดำปือเลย ก็แสดงว่าพี่น้องมาหาปลานะ เบิ่งดูเห็นปะ นี่พี่น้องสภาพที่ว่า บ่มีน้ำตกเด้บ่มีน้ำไหลเด้ครับ เนี่ยเบิ่งสภาพนะครับเนาะ ดูสภาพเด้นี่ นะครับดูสภาพนี่ สปินเวย์ไม่มีการปล่อยสปินเวย์แล้วนะครับเนาะ มีการปิดน้ำเป็นที่เรียบร้อย แต่ก็ยังเปิด ตรงช่องผลิตกระแสไฟฟ้าอยู่นะครับโรงไฟฟ้าตรงนั้นยังเปิดอยู่นะครับเนาะ ก็แสดงว่ายังเปิดอยู่คือเก่าเนาะ อย่างที่ Winya บอก เอฟ ซี ว่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์นั้นหยุดการระบายน้ำสปินเวย์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เหลือแต่ระบาย น้ำช่องผลิตกระแสไฟฟ้าแม่นบ่พี่น้องสำนันนะครับเนาะ ครับ แต่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์นั่นก็ยัง ไหลอยู่ครับพี่น้องน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ก็ยังไหลเนาะ นี่สภาพปกติห้วยกันน้ำเห็นบ่ครับ กันน้ำพี่น้องเห็นบ่นะ ขีดตัวหนังสือแดงๆเห็นบ่ นั่นแหละขีดตัวหนังสือแดงๆกันมาเห็นบ่ นั่นคือ เกินความจุเห็นบ่ ขีดแดงๆก็หมายถึงว่าน้ำน่ะมัน มันเลิกเกินความจุขึ้นมานะครับเนาะ ความจุขึ้นมา ก็ให้เห็นว่า น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะครับไม่ถึงว่าแห้งเลยทีเดียว ก็แสดงว่าข้าเจ้าสิกักน้ำไว้เพื่อให้ประชาชนนั้น ใช้น้ำน้ำเขื่อนอุบลรัตน์นี่สิมีการ นะครับเนาะสิมีการ อ่า ดึงไปใส่ไข่ในตัวเมืองขอนแก่นเอาไปใส่น้ำประปาพร้อมนะครับเนาะ แล้วน้ำประปาอยู่โคกสูงกับมีการก่อสร้างอยู่บ่ทันแล้วนะครับเนาะ ตรงนั้นแล้วก็ส่งปล่อยน้ำลงไป เพื่อนำน้ำไปใส่ อยู่ที่เมืองขอนแก่นนะครับเพื่อนี้มันนำน้ำไปใส่เมืองขอนแก่นนะครับ น้ำเป็นสี ดำ มาว่าสีเขียวนั่นแหละเนาะน้ำกลายเป็นสีเขียวก็บ่งบอกว่า น้ำเขื่อนอุบลรัตน์นั้น น้ำจากห้วยหนองคองบึงลงมาบ่มีนะครับเนาะ ครับผม นี่นะครับ บรรยากาศของเขื่อนอุบลรัตน์ ช่วง น้ำ ลดแล้วนะครับน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ลดถือว่าภาวะปกตินะครับนะ ถือว่า น้ำภาวะปกตินะครับไม่ถึงไม่ยากมากมากนะครับน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ไม่มาก นะครับถือว่าเป็นปกติแล้ว นะครับ พี่น้องใต้เขื่อน หรือคนลุ่มน้ำพองลุ่มลุ่มลุ่มน้ำพองลุ่มน้ำซี่นะครับ ก็สามารถที่ ปรับสภาพ นะครับปรับไรนาทำนาปังนะครับ เพราะว่าเฮ็ดหน้าปีน้ำท่วมไปแล้วนะครับไม่ได้ นะครับไม่ไม่ได้ข้าวเลยเนาะ ก็ต้องปรับ แผนนะครับมาเฮ็ดหน้าปังหน้าหยังแทนนะครับเนาะ แต่ขี้ฝายังเป็นก้อนเป็นโงนอยู่เห็นป่ะพี่น้อง ตัวเลขเห็นไหมพี่น้อง ตัวเลข คือหมายถึงว่าแปดสองเนี่ยนะครับลบ ไปหมดแล้วนะครับยังว่าไม่เป็นตัวหนังสือให้เห็นชัดเจนนะครับเนาะ ก็หมายถึงว่ากั้นน้ำแดงๆเห็นบ่พี่น้องมันเลยขีดกำหนดขึ้นมาเห็นบ่ เลยมามากเลยนะประมาณรวมเม็ดนะครับเนาะ คิดดูนะครับน้ำปีที่ปีนี้ก็ถือว่ามากเลยทีเดียวเนาะน้ำเขื่อนอุบลรัตน์เนาะ มาอยู่บนนี้เย็นสบายเลยครับลมพัดเย็นสบายสบายเลยครับ แต่ Winya ยืนอยู่จุดนี้ทำไมได้ยินเสียง น้ำไหลจุจ้าจุจาดเนาะข้างล่างไปเบิ้งไปติดตามดูสินี่ มันมีเสียงน้ำไหล น้ำอะไรเนาะอยู่ข้างล่างนี่พี่น้อง เนี่ย เอ๊ะ เสียงน้ำไหลอยู่ น้ำมียังพี่น้อง มันเป็นยังไงเนาะน้ำเสียงน้ำไหลนี่มาจากไสน้ำซึมบ่ โอ้ นี่ เพื่อได้ยินเสียง นะครับที่เป็นน้ำ ตรงฟิวเนาะอาจจะฟิวเสียนะครับเนาะเป็นไปได้นะครับ น้ำพองมาเข้าภาวะปกติเลยเด้อน้ำพองเขานี่ ถือว่าเข้าภาวะปกติเรียบร้อยแล้วเด้อครับเห็นบ่ ให้พี่น้องเปรียบเทียบเบิ่งว่าช่วงน้ำมามาก น้ำหลากน้ำมากเป็นยังไงกับน้ำมันช่วงน้ำ ปกติเป็นยังไงนะครับเนาะพี่น้องเนาะพี่ยาก็จะมาเกาะติดให้พี่น้องเบิ่งแบบนี้ล่ะ พี่น้องบางท่านก็ยังอยากติดตามอยู่ตามน้ำเขื่อนอุบลรัตน์นะครับเนาะ ผมก็เชื่อได้ว่า เอฟ ซี หลายๆท่านก็ไม่เคยมาที่เที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์เลย นะครับ ก็ติดตามคลิป Winya ก็แล้วกันนะฮะที่ท่านไม่ได้มาท่านที่ได้มาก็มาบ่อยๆ นะครับ Winya ก็มาตั้งแต่ รู้เรื่องเลยแหละมาเที่ยวอยู่จังสิประจำนะครับเนาะ นี่บริเวณหน้าเขื่อนอุบลรัตน์เด้อพี่น้องเด้อ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์นี่เป็นน้ำเป็นเขื่อนที่ ใหญ่เลยทีเดียวใหญ่เลยแหละทีเดียวนะครับเนาะ เป็นน้ำที่ใหญ่มากเลยแหละแม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ภาคอีสานเราก็ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์นี่ น้ำเยอะนะครับเนาะนี่บรรยากาศหน้าเขื่อนนะครับ น้ำก็เป็นสภาพอย่างที่เห็นนะครับเด้อ น้ำบ่แดงจึงครึ่งคือตอนน้ำหลายเด้ครับเนาะ น้ำสีเขียวๆครึ้มน้ำลมแรงๆนะครับ ลมเย็นสบาย ลมแบบนี้บ่งบอกว่าฝนมันก็จะมาอีกอยู่แล้วล่ะ นะครับอย่าบอกนะว่าน้ำฝนมันจะเพิ่มขึ้นอีกน้ำเขื่อนอุบลรัตน์จะเพิ่มขึ้นอีก นะครับพี่น้องไม่มีใครทราบ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับน้ำนะครับเนาะสปินเวย์เขื่อนอุบลรัตน์นั้นมีสี่ ช่องสปินเวย์นะครับนะ เพื่อระบายน้ำแต่เขื่อนอุบลรัตน์ก็ได้ระบายแค่สามช่องจากสปินเวย์แค่นั้นที่ปีน้ำท่วมเนาะปีที่แล้วนะครับเนาะ ถ้าเกิดว่าพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามคลิป Winya อยู่นะครับ อยากจะมาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ก็ขอเรียนเชิญช่วงปีใหม่เทศกาลปีใหม่ถึงนี้ นะครับ หวังว่าพี่น้องไม่ไปไหนก็แวะมา รับ ชมบรรยากาศ เขาว่าวันที่สามสิบพฤศจิกา ก็จะ อากาศก็จะหนาวแล้วเขาบอกนะครับ ข่าวสาร ที่ ได้รับมานะครับเนาะว่ามันจะเริ่มหนาวแล้วนะครับ จะมีฝนสักครั้งหนึ่งแล้วก็จะมีหนาวลงมาตามนะครับก็ขอพี่เรียนเชิญนะครับผมในชาวผมเป็นคนเขื่อนอุบลรัตน์โดยกำเนิดก็ขอเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับที่จะหามองหามองเที่ยวนะครับหาสถานที่เที่ยวนะนะมองเที่ยวนะ ก็ขอเรียนเชิญมาที่เขื่อนอุบลรัตน์ได้นะครับมีที่พักผ่อนมากมาย สวนสวนอาหารอีกมากมาย ที่เที่ยวก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ เขื่อนอุบลรัตน์อยู่กับจังหวัดขอนแก่น เขตติดต่อกับอำเภอภูเวียง อำเภอโนนสังอำเภอโนนสังนั้นขึ้นกับจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ พี่น้อง ก็เลย Winya เป็นคนเขื่อนอุบลรัตน์โดยกำเนิดก็จะขอเรียนเชิญ พี่น้อง มาเที่ยวชมได้นะครับมาเที่ยวรับบรรยากาศที่เขื่อนอุบลรัตน์ได้ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของภาคอีสานของเมืองขอนแก่นเรานั่นแหละนะครับ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ก็มีประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรอย่างมหาศาลนะครับ มีประโยชน์กับพี่น้องที่อยู่เหนือเขื่อนก็ได้รับ การทำประมงหรือจับปลา สามารถเป็นอาชีพเลี้ยงครอบครัวได้นะครับ นี่คือเขื่อนอุบลรัตน์นั่นเอง Winya ก็ขอเรียนเชิญนะครับในฐานะคน ขอนแก่นคนเขื่อนอุบลรัตน์โดยกำเนิดนะครับขอเรียนเชิญเด้อ มาเที่ยวชมดูนะครับมา ช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ถึงนี้นะครับ Winya ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องมาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ในเด้อครับเด้อมาเที่ยวดูมาชมดูว่าช่วงน้ำท่วมเยอะๆเป็นยังไงบ้างน้ำลดลงแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับเนาะพี่น้องก็ลองมาเที่ยวเบิ่งเนาะ ก็อยากจะให้เห็นบรรยากาศที่ น้ำท่วมกับน้ำไม่ท่วมเป็นจังใดแน่แมันบอกนะนะ Winya ก็จะมาเกาะติดแบบนี้สถานการณ์แบบนี้ ให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับสมว่าเป็นคนเขื่อนอุบลรัตน์โดยกำเนิดนะครับเนาะ Winya กะ ขอเรียนเชิญนั่นแหละครับเนาะ ครับบรรยากาศแบบนี้ Winya กะ มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งลมเย็นสบายเลยครับตอนนี้เย็นสบายนะครับ เนาะเออลืมถาม เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวนี้ตรงนี้ตรงนี้เริ่มจากจุดนี้เอา จากนี้สันเขื่อนเนาะ จากสันเขื่อนจุดนู้นนะครับเนอะทางนู้นตั้งแต่เริ่มภูเขาลูกนู้นน่ะเนาะ ถามผู้รู้หน่อยนะครับถามผู้รู้จริงๆหน่อยนะครับ ความยาวจากนู้นสันเขื่อนตรงนู้นมาถึงตรงที่ Winya ยืนอยู่นี้ กี่เมตรพูดถามผู้รู้หน่อยนะครับพอมาถึงตรงสปินเวย์ช่วงนี้ที่ Winya ยืนอยู่จุดนี้ ไปถึงนู้น นู่น สปินเวย์สี่ช่องรวมกับ ที่ชมวิวตรงเนี้ยไปถึงตรงโน้นเลยกี่เมตรช่วยคอมเมนต์บอก Winya หน่อยเด้อ นะครับ ให้พี่น้องเห็นสปินเวย์บ่ได้เปิดได้ครับนี่สภาพสปินเวย์บ่ได้เปิดเลยเด้ครับเด้อนี่นะ น้ำเป็นจังสี่เลยนี่เห็นบ่ครับเนาะนี่ นะครับ ติดตามเบิ่ง Winya ไปเรื่อยๆนะครับสีหูข่าวสาร กับเกี่ยวกับเขื่อนอุบลรัตน์นะก็ Winya กับสิพาพี่น้องไปเที่ยว นะครับหลายๆหม่อง หลายๆบอนหม่อง Winya สิพาไปเที่ยวนะครับเนาะ รู้สึกว่ามียุงใหญ่อย่างเนาะ <laughs> ติดหน้ากล้องไปแบบแบบแวมอยู่ ขออภัยนะครับจะมียุงใหญ่อย่างมัน เกาะอยู่นะครับเนาะ ครับ กะ Winya กะ อยากเฮ็ดคลิปออกไปให้พี่น้องได้ติดตามรับชม บ่อยากให้เครียดนะครับอยากให้ชมแบบสบายใจเพราะไม่ต้องไปตึงเครียดอย่างมากนะครับพาไปเบิง นะครับ ท่านที่อยู่บ้าน สามารถเปิดช่อง Winya พาเที่ยว รับชม สถานการณ์น้ำและที่สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ แล้วร้านอาหารตรงไหนแซ่บๆ Winya จะพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำนะครับเนาะ เนาะครับ Winya กะ ความรู้สึกแบบนั้นเนาะเฮ็ดคลิปออกไปเพื่อ ความสำราญความสุข นะครับ นี่ Winya ยืนอยู่บนสันเขื่อนตรงสปินเวย์ที่ยางมาหันพี่น้อง ตอนแรก Winya บอกพี่น้องว่า ถามผู้รู้เนาะ จากสปินเวย์ตรงนู้นมาฮอดตรงนี้ตรง Winya ยางมาสุดนี่ จักเม็ดอ้าวตรงสปินเวย์สี่ช่องนั่นแหละนะครับ แล้วก็จากสันเขื่อนตรงนี้ เข้าไปถึงที่ทางทางเข้ามานะ จักเมตรพี่น้องรวมเบ็ดเสร็จแล้ว รวมเบ็ดเสร็จทั้งสันเขื่อนทั้งสองด้าน และพร้อมสปินเวย์ด้วย ยาวประมาณกี่เมตร ถ้าผู้รู้จริงๆเอาให้รู้จริงๆบอก Winya หน่อยเด้อ Winya จะไม่บอก นะครับความยาวของเขื่อนมันมีอยู่แล้ว ถ้าพี่น้อง มาไม่ศึกษาเรียนรู้แค่เดินเที่ยวเที่ยวชมชมแล้วก็กลับ ก็จะไม่รู้เรื่องราวนั้นจริงๆ ที่ Winya พูดแบบนี้ก็อยากให้พี่น้องมาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์แล้วได้ศึกษาเรียนรู้ว่าเขื่อนอุบลรัตน์ความยาวกี่เมตร กี่กิโลเมตรนะครับกี่เมตร ความยาวเนาะ นั่นแหละ Winya ถึงบอกทำคลิปออกไปอยากให้พี่น้องได้ความรู้ด้วยได้ศึกษา เขื่อนด้วยนะครับเนาะ ครับ Winya ก็อาจจะไม่มีเสียงอาจจะไม่ดังมากเพราะว่ามันมีลมแรงเนาะนี่ เห็นไหมครับบรรยากาศเนาะ ที่เขื่อนอุบลรัตน์ บ้านค่อยเด้อพี่น้อง ครับคลิปนี้เฮากับผมมีอย่างไร มาพี่น้องมาเบิ่งน้ำนะครับเขื่อนอุบลรัตน์แล้วก็ เหตุการณ์ปกติแล้วนะครับนะเขื่อน น้ำเขื่อนอุบลรัตน์นั้นคลิปนี้ชื่อคลิปว่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์นั้นเข้าภาวะปกติแล้วเด้อพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ถ้าคลิปนี้มันมีประโยชน์ กดไลค์กดแชร์ เอฟ ซี ไม่กดกระดิ่ง Winya กิ้งกิ้งเด้อนะครับเปิดรับทราบ ได้เห็นคลิปใหม่ๆที่ Winya ปล่อยออกไปนะครับเนาะ สวัสดีครับ